สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ศุภกฤษกับช่อง Bitcast นะครับสำหรับในตอนนี้มาคุยกันถึงเรื่องการหายตัวไปของ CEO Multichain นะครับ คนที่ทำ <laughs> ธุรกิจในโลกของคริปโตนี้ต้องระมัดระวังนะ หายตัวไปง่ายๆเลยนะเอ่ออันนี้เป็นอันนึงนะที่ใครที่เข้ามาทำธุรกิจนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนะโดนอุ้มหายตัวกันไปได้เลยง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนทางช่องนะครับ เพียงกด Join Membership นะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ระดับกุ้งฝอยนะครับ สามสิบห้า บาทนะครับ ระดับเต่า สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ระดับปลาวาฬ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถือว่าเลี้ยงกาแฟผมเดือนละแก้วก็แล้วกันนะครับ หรือใครที่ไม่ได้สนับสนุนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือคอมเมนต์ภายใต้คลิปนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกเราจะมี End Credit ท้ายคลิปให้ด้วย มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะสนับสนุนกันได้ก็คือผลิตภัณฑ์จาก Bitcast นะครับ ตัวนี้เป็น Unique Key สาม ซี เอ็น เอฟ ซี นะครับ สามารถที่จะใช้ล็อก Account นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบน Gmail นะครับ Facebook หรือแม้แต่กระทั่ง Apple ไอ ดี นะครับ ก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้แค่แตะนะครับบน iPhone เนี่ย ก็สามารถที่จะ unlock ได้แล้วนะครับ ที่สำคัญคือแอปอย่างของ Binance เนี่ย ตอนนี้ก็รองรับเจ้า UniKey สาม ซี เอ็น เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บ ไทยบิทแคสต์ ดอท คอม นะครับ สำหรับใครที่สะสม Bitcoin นะครับ ห้าพัน Bitcoin นะ ใครได้ก่อนสะสมได้ก่อนก็เอามา redeem เลยนะครับ Product มันจะเป็นตัวนี้ฮะ One Key Classic ฮะ อ่า มูลค่า แปดสิบเก้า เหรียญนะ จะมีแจกอยู่ สองหรือสาม ตัว ใครที่ติดตามทางช่องในไลฟ์เนี่ย แล้วก็สะสมตัว Bitcoin ไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่อยากได้เสื้อก็มาเอา Hardware Wallet แล้วกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมากเลยนะครับ ทำไมพวกคนในวงการคริปโตเนี่ย มันจะต้องตายหายตัวป่วย ด้วยนะ <laughs> น่ากลัวจริงๆนะอ่ะใครก็ตามนะครับที่อ่ะที่ได้อ่านข่าวก่อนหน้านี้เนี่ย น่าจะได้เห็นละฟีดขึ้นมาว่ามีการหายตัวไปของ CEO Multichain นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยในอุตสาหกรรมบล็อกเชนในปัจจุบันเนี่ยก็คนที่มี asset สินทรัพย์เนี่ยก็เริ่มรู้สึกนะว่ากังวลเรื่องพวกนี้นะ เริ่มรู้สึกถึงผลกระทบที่ร้ายแรงจากการหายตัวไปของ CEO Multichain ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งว่าต้องถือว่าจริงๆแล้วเป็น bridge ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในการเชื่อมต่อเครือข่ายบล็อกเชนทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกันเนี่ย Multichain ใช่ไหม multi ก็คือหลายๆ chain คือปกติเนี่ย chain เนี่ยมันจะมีมันจะไม่สามารถที่จะเข้ากันได้หมด มันจะต้องมีสะพานเชื่อมต่อที่เขาเรียกว่า bridge และ Multichain เนี่ยมันเป็น bridge ที่ทำให้คนสามารถที่จะเอาสินทรัพย์ของเขาอ่ะข้าม chain ได้นะครับ ซึ่งหากเราเนี่ยพิจารณาสินทรัพย์ที่จำเป็นในการใช้ผ่าน bridge บนแพลตฟอร์มของ Multichain แล้วเนี่ยจะพบได้ว่าขณะนี้มีอย่างน้อย สิบเอ็ด chain นะ สิบเอ็ด เครือข่ายที่ถูกระงับไว้ชั่วคราว ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านความปลอดภัยเนี่ยแล้วก็ผู้ ก่อก่อตั้งเนี่ยเริ่มกังวลว่าเครือข่ายอื่นๆอาจจะประสบปัญหานี้ตามมาในไม่ช้านะครับ Multichain เนี่ยได้ประกาศในวันพุธที่ผ่านมาว่าแพลตฟอร์มได้มีการระงับบริการ Bridge สำหรับเครือข่าย Cake Chain Public Mint Dyna Chain Red Light Chain Dex Dexit Chain Ecta เอช พี บี Onus Omex Findola แล้วก็ PlanQ นะครับ เนื่องจาก ซี อี โอ ของบริษัทนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย อี chain พวกนี้นี่ไม่เคยได้ยินเลย chain เล็กๆเนี่ยก็ระวังนะเพื่อนๆไปเล่นเนี่ยเออข้อมูลเนี่ยที่มีอยู่แสดงให้เห็นว่าบล็อกเชนได้รับผลกระทบเป็นอันดับต้นๆอย่าง Ecta Onus แล้วก็ Omax นะครับ Findola PanQ แล้วก็ Mint นะครับประเทศจีนจับจับกุมเขาไว้ฮะ แล้วก็ชาฮามาดานะครับหัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์ทางด้านรักษาความปลอดภัยที่ Fireblocks นะครับแพลตฟอร์มการดูแลสินทรัพย์คือ Custody นั่นแหละนะฮะ เป็นแพลตฟอร์มการดูแลสินทรัพย์ดิจิตอลและการชำระเงินนะครับกล่าวว่าปัญหาของ Multichain ก็คือการนำเครือข่ายของระบบเนี่ยไปใช้สองด้านนะครับด้านหนึ่งก็คือเรื่องของความซ้ำซ้อนนะครับปัญหาของมันนะมันมีสอง สองมุมนะก็คือทางด้านความซ้ำซ้อนแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเข้าใจว่าความซ้ำซ้อนเนี่ยหมายความว่ามันมันอาจจะมีเรื่องของการ duplicate นะหรืออะไรบางอย่างเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในเนื้อหาของเขาเนี่ยเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าแม้ว่าโปรโตคอลจะเป็นแบบลักษณะของ decentralized เนี่ยแต่ว่าปัญหาของการซ้ำซ้อนในกรณีของการเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์แบบรวมศูนย์คือมันน่าจะมีการ replicate หรือ copy อะไรบางอย่างได้ในในเซิร์ฟเวอร์ของเขาอ่ะเพราะเซิร์ฟเวอร์ของเขามันเป็น centralized ถูกไหมมันมันเซิร์ฟเวอร์ของ Multichain มันเป็น centralized ทำให้มันเกิดรูปแบบของอสภาพคล่องเนี่ยที่มันถูกมันมันไปมันไปปูดอยู่ที่อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อันนั้นอ่ะมาดาเนี่ยเขาสังเกตว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ย ไม่รับโทรศัพท์เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมไม่แน่ใจภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไรนะ แต่ว่าน้องแปลมาเนี่ยผมผมอ่านแล้วไม่เข้าใจ เขาบอกว่ามีชายคนหนึ่งไม่รับโทรศัพท์เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทันใดนั้นทุกคนก็กลัวว่าอ๋อการสูญเงินพันล้านดอลลาร์จะอ๋อผมเข้าใจละ ความหมายมันคืออย่างนี้ คือเขาบอกว่าไอ้ ซี อี โอ ของของตัว Multichain เนี่ยเขาเทียบคนนั้นอะพอไม่ได้รับไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยทันใดนั้นทุกคนก็กลัวว่าจะสูญเงินพันล้าน ซึ่งปกติถ้ามันเป็น decentralized มันอาจจะไม่ได้มีคนจะต้องไปกลัวอะไรขนาดนั้น ผมว่าเคสเนี้ยมันจะคล้ายๆกับอะไรรู้ป่ะ คล้ายๆกับ Quadriga ดี เอ็กซ์ ใครจำเคส Quadriga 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 ดี เอ็กซ์ ป่ะวะ Quadriga คิว เอ็กซ์ หรืออะไรสักอย่าง อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นที่แคนาดา ถ้าจำชื่อไม่เป็นเป็น Quadriga ดี เอ็กซ์ ที่ ซี อี โอ ของเขาอะไปตายที่อินเดีย แล้วเขาก็เอามาทำซีรีส์ใน Netflix อะเรื่องตามตามล่าราชันคริปโตหรืออะไรสักอย่างเนี่ยลุงตู่บอกให้ไปดู ถ้าใครจำได้ ใครจำชื่อเรื่องได้ช่วยพิมพ์ในคอมเมนต์หน่อยล่าราชันคริปโตอะไรสักอย่างไอ้ไอ้คนที่เป็นเจ้าของ Exchange เว้ยแม่งมี key ที่ดู private key ของ Exchange อยู่คนเดียว แล้วตัวเองตายอ่ะก็ไม่มีใครเข้าถึงได้อีกเลย ผมเข้าใจว่าเคสนี้มันอาจจะคล้ายๆกันเหมือนกันนะว่า เฮ้ย ซี อี โอ ของ Multichain แม่งรู้ private key คนเดียวหรือเปล่า ซึ่งปกติความเสี่ยงพวกนี้เขาอาจจะไม่ให้รู้คนเดียว เขาก็จะแบ่ง private key อาจจะแบ่งออกเป็น shard แยกกันเก็บ แล้วก็ตายคนใดคนหนึ่งยังมีอีกสามคนสี่คนห้าคนว่าไปเอา private key มาประกอบร่างรวมกันก็ยังเข้าถึง asset ได้เนาะ อันนี้ต้องติดตามต้องติดตามว่ายังไง น่าเป็นห่วงที่ว่าบริการของ Multi Chain ที่มีคนเนี่ยเอา Smart Contract ไปผูกแล้วติดค้างอยู่ในนั้นเนี่ยมีหลาย chain เลย น่าจะมีอีกหลาย ๆ chain ที่ได้ผลกระทบตามตามมานะครับ วันนี้มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับสำหรับในตอนนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ